มารีวิวรองเท้า Reebok Nano X สี่ กันครับ เป็นรุ่นที่ สิบสี่ แล้วนะครับของ Reebok Nano ที่ทำออกมานะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้มีอะไรดีๆ พัฒนาขึ้นอีกเยอะจากรุ่นที่แล้ว เอ็กซ์ สาม นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ไปติดตามกันครับ และในช่วงแรกอย่างแน่นอนของบิ๊กก็คือสำหรับคนที่ไม่อยากจะฟังมากนะครับ เราไปฟังกันเลยแบบสรุปกันใน ห้า วินาทีนะครับรองเท้า Reebok Nano X สี่ นี้เป็นรองเท้าที่เยี่ยมยอดและติดหนึ่งใน top ทรี ของบิ๊กเลยนะครับ ที่จะเอามาใช้ออกกำลังกายนะครับ เนื่องด้วยคุณสมบัติต่างๆ ที่มันพัฒนาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น upper เอง หรือโครงสร้างในด้านช่วงส้นเท้าเองก็แล้วแต่นะครับ รวมถึงน้ำหนักเองด้วยนะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดีมาก ไม่ว่าจะคุณจะอยากจะยกนะครับ วิ่งหรือกระโดดอะไรก็แล้วแต่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ เป็นรุ่นที่ต่อยอดจาก เอ็กซ์ สาม ได้ดีแล้วทำออกมาได้เรียกว่าดีจริงๆนะครับ แล้วก็ชื่นชอบมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารองเท้าหนึ่งคู่ที่ครบจบและค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดนะตอนนี้เนี่ยให้ไปเลยครับ Nano X สี่ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมมันถึงได้อวยกันเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วทำไมมันดีจริงๆ ไปฟังกันต่อครับ โอเค ในเรื่องของสิ่งที่เขาพัฒนาเพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะถ้าพูดถึงว่าจะอวยกันไอ้จะเห็นความพัฒนานะครับ เราก็ต้องพูดถึงโครงสร้างที่พัฒนาขึ้นมาก่อนเลย อย่างแรกขออ่านไปด้วยแล้วกันเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในด้านข้อมูลนะครับ อันแรกคือในเรื่องของ upper ตรงนี้ครับ upper มีการเปลี่ยนใหม่ที่ไม่เหมือนกับ เอ็กซ์ สาม นะครับเอ่อตัวนี้เราเรียกว่า Flex Weave นะครับเออตรงนี้เนี่ยเป็นเป็น Flex Weave ที่อัปเดตมาใหม่ทำให้ระบายอากาศได้ดีนะครับ ทั้งแต่ออกตั้งแต่ด้านข้างนี้มาเลยนะครับ ด้านในจนมาถึงด้านนอกตรงนี้เนี่ยทำให้รู้สึกเออเขาเรียกว่าอะไรใส่แล้วรู้สึกสบายบิ๊กเป็นคนเหงื่อออกง่ายครับ ดังนั้นแล้วรู้สึกจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยเพราะว่าเป็นคนเท้าออกเหงื่อง่าย แล้วก็ทำให้รู้สึกสบายจริง แล้วก็รู้สึกน้ำหนักเบาขึ้น เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในอ๋อด้านอย่าเพิ่งด้านในมาตรงนี้ก่อน ด้านหลังจะแตกต่างจาก เอ็กซ์ สาม นะครับ ด้านหลัง เอ็กซ์ สาม จะเป็นเชสซีตัวที่เขาเอ่อทำขึ้นมาเป็นจะครอบมาถึงตรงบริเวณข้างบนตรงนี้แต่ เอ็กซ์ สี่ ทำตัดมาใหม่ ตัดเฉพาะแค่นี้นะครับ แล้วดันตรงนี้ขึ้น แล้วก็ใช้พลาสติกข้างในแทนนะครับทำให้เป็นโครงสร้างอีกแบบหนึ่ง ซึ่งบิ๊กรู้สึก happy แบบนี้ แต่ก็ไม่ได้เสียคุณสมบัติในการที่ เอ่อล็อกข้อเท้าหลุดออกไปนะครับ อย่างอื่นโดยทั่วไปแล้วก็จะเหมือนกับ เอ่อ เอ็กซ์ สาม จริงๆก็คืออย่างเช่นเอ่อ midsole ตัวนี้ครับก็ใช้ midsole เดียวกันกับตัวเอ่อ เอ็กซ์ สาม เลยก็คือเป็น Float Rider Energy Foam Cushion นะครับอ่าแล้วก็ตัว Rope Guard ตรงนี้นะครับ Float Rider Energy ตรงนี้ก็ยังทำเป็นเหมือนเดิมมาจาก ของ เอ็กซ์ สาม พูดง่ายๆว่า ส่วนที่เป็นด้านล่างนะครับ ตั้งแต่ mid แล้วก็ ตรง outsole ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเหมือนกับ เอ็กซ์ สาม เลย ถ้าเอายก เอ็กซ์ สาม มาคู่กันก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าส่วนที่เป็น upper นั้นมีการพัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังคง ให้ ลิ้นนะครับชนติดกับเย็บติดกับตัวด้านในนะครับ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องว่าลิ้นจะดิ้นไปด้านซ้ายขวานะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมเลย ส่วน insole insole ก็ยังเป็นเหมือนเดิมบางๆ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ประมาณนี้สำหรับโดยโครงสร้างแล้วจริงๆแล้วก็เป็นการต่อยอดจาก เอ็กซ์ สาม จริงๆนะครับ สิ่งต่อมาอ้อที่ลืมข้ามไปเมื่อกี้ insole insole ตัวนี้ครับ บิ๊กรู้สึกได้ถึงความหยาบ ถึงแม้ความหนาจะเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ต่างอะไรเลยเป็นความหนาบางๆเหมือนเดิม แต่ความหยาบตรงนี้ถือว่าหยาบขึ้นมาก หยาบในที่นี้หมายถึงเวลาใส่ถุงเท้า ทั่วๆไปแล้วกันนะครับ ถุงเท้าที่แบบไม่ได้เป็นถุงเท้า ระดับสปอร์ตหรือ performance อะไรเนี่ย เราสามารถสัมผัสได้เลยว่ามันมีความฝืดจากตรงนี้ ดีขึ้นเทียบกับรุ่น เอ็กซ์ สาม นะครับ ถ้าเทียบรุ่น เอ็กซ์ สาม แล้วถ้าใส่รองเท้าถุงเท้าทั่วไปแล้วเนี่ย จะรู้สึกเลยว่ามันลื่นนะครับทำให้มีโอกาสตรงนี้ slip on ตรงบริเวณเอ่อไอ Achilles ตรงนี้ครับ ตรงข้อเท้าเนี่ยเยอะมาก แต่พอใส่อันนี้แล้ว ทุกครั้งเลยมันจะมีการย่นเข้ามาเพราะว่าตัวนี้มันมี traction หรือไอตัวตรงนี้ดึงค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยมีปัญหาหรือ รู้สึกเหมือนบิ๊กนะครับในเรื่องของใส่ถุงเท้าแล้วมันลื่นๆในรุ่น เอ็กซ์ สาม บิ๊กว่า เอ็กซ์ สี่ น่าจะแก้ปัญหาให้สำหรับคุณได้แล้วนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่อง performance กันเลยนะครับ เนื่องจากอย่างแรกเลยสิ่งที่บิ๊กชอบแล้วก็ทำไมถึงอวยนักอวยหนาตั้งแต่ตอนหัว วิดีโอเลยนะครับ เนื่องจากน้ำหนักที่มันเบาขึ้นครับ ถ้า
สาม
เทียบ
สี่นาโน
กับ
นาโน
รุ่น เอ็กซ์ สาม แล้ว
ไม่ใช่
นะครับ จะ เห็นเลยว่าน้ำหนักเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะ ถ้าบิ๊กจำไม่ผิดเนี่ยบิ๊กชั่งมานะครับต่างกันเกือบประมาณ
สามสี่ศูนย์ หกสิบแปดสี่จุด
ห้าสิบกรัม เลยนะครับ โดยใช้ เอ่อเขาเรียกว่าไซส์เดียวกันเพราะบิ๊กก็ใส่ ยู เอส สิบเอ็ด ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาเทียบชนกันได้ แต่ในสิ่งที่บิ๊กเจอในการระหว่างเปรียบเทียบชนกันและใส่ด้วยกันเนี่ยครับ ก็คือว่าตัว Nano เอ็กซ์ สี่ จะค่อนข้างมีความ สั้นกว่านะครับ นิดนึงประมาณ ครึ่งเซน ได้เกือบครึ่งเซนแค่ว่าเกือบครึ่งเซนได้เพราะถ้าครึ่งเซนมันจะเป็นลงมาอีกไซส์หนึ่งเกือบครึ่งเซนได้ทำให้รู้สึกว่าใส่แล้ว ไม่มีอาการข้อเท้าหลุดเวลาทำพวกท่าเกี่ยวกับที่ต้องใช้ข้อเท้าอย่างเช่น clean and jerk หรือ split jerk อย่างเงี้ยครับหรือ lunges เองก็แล้วแต่ให้รองเท้าเท้าเนี่ยมันเลยติดอยู่กับที่ หรือก็ไม่แน่ เพราะเขาแก้ด้วยการทำให้ไอ้ตรง insole ตัวเนี้ยครับมันไม่ลื่นมันก็เลยไม่หลุดง่าย เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่าง แต่โดยความรู้สึกแล้ว บิ๊กรู้สึกว่ารองเท้าอันนี้สั้นลงมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเท้ายาวอาจจะต้องลองเช็คดีๆนะครับ หรือไปลองหายืมเพื่อนใส่ดูก่อนเพื่อความมั่นใจแต่ สำหรับบิ๊กนะครับไม่ค่อยต่างกันมาก อาจจะมีแค่บาง movement อย่างที่บอกครับ พวก jerk lunges ถ้าคุณไม่ได้มายอะไรมากนะครับ แค่ผูกรองเชือกรองเท้าให้แน่นก็จบแล้วสำหรับ เอ็กซ์ สาม นะ แต่ถ้าลงใครมาใส่ซื้อจะซื้อ เอ็กซ์ สี่ เพิ่มบิ๊กว่าซื้อไซส์เดิมได้นะครับ ซื้อไซส์เดิมได้ไม่ได้ต่างอะไร เพราะว่า ด้วยหน้าเท้าเองบิ๊กก็เป็นคนหน้าเท้าค่อนข้างกึ่งกว้างนะครับ แล้วก็มีเนื้อเท้าค่อนข้างสูงนะครับ ยังใส่รู้สึกเหมือนเดิม แค่อาจจะรู้สึกสั้นลงมานิดนึง แต่ก็รู้สึกกระชับเท้ามากขึ้นนะครับ อันนั้นเลยเป็นสิ่งที่บิ๊กชอบนะครับ การที่มันสั้นลงมาเนี่ยเลยทำให้บิ๊กชอบ เพราะว่ามันกระชับเท้ามากขึ้น บวกกับอย่างที่บอกครับ คือรองเท้าเนี่ยมันเบาขึ้นด้วยการอัปเดตของ Flex Weave ใหม่นะครับ มันเบาขึ้นระบายอากาศได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย รู้สึกว่าโอเค ชอบใช้มากขึ้น มันเกิดความเด้งที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าจะเห็นจากตัวเชสซีที่เขาทำให้นะครับตรงเนี้ยมันจะมีรอยขึ้นไปเห็นไหมตัวพลาสติกมันมาจบแถวๆนี้อ่าแถวๆนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่พลาสติกมาจบตรงนี้นะครับ เห็นไม่รู้ประมาณนี้นะ เออเนี่ยมาจบประมาณนี้ ทำให้มีความเด้ง โต้ตอบแรงของการที่เราใช้ออกแรงได้ดี โดยเฉพาะตอนเรา weightlifting นะครับบิ๊กใส่ครั้งแรกวันแรกเลยนะครับ ในงานที่บิ๊กไปเป็นกรรมการนะครับของ On Track เนี่ยแล้วก็มีเรียนเอ่อ weightlifting ต่อกับ Venus นะครับบิ๊กก็ทำ พี อาร์ เอ่อ clean ได้เลยนะครับ hang squat clean ได้เลย ก็เลย ค่อนข้าง happy แล้วก็มาทำเอ่อ snatch ต่อทำพวก weightlifting ต่อนี่รู้สึกว่า happy กับรองเท้านี้มากๆนะครับในเรื่องของ weightlifting เลยนะ squat เองก็รู้สึกดีนะครับ แล้วก็ การในเรื่องของการ support แรง stability ของข้อเท้าตรงนี้ก็ดีมาก นะครับ อันนี้คือสิ่งที่บิ๊กชอบเลย เพราะฉะนั้นมันพอน้ำหนักมันค่อนข้าง support เท้าดี มันก็เลยส่งผลต่อเนื่องนะครับ ไปในส่วนของด้าน plyometric นะครับ ด้าน plyometric ก็คือการโดด box jump หรืออะไรอย่างนี้เนี่ย หรือการ ทำกระโดดซ้ายขวาอะไรเงี้ยบิ๊กเลยรู้สึกว่ามันเบาแล้วมันก็สะดวกกับ ตัวบิ๊กมาก เนื่องจากอย่างที่บอกไว้ในหลาย ๆ รีวิวนะครับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอุ้ยอ้ายในการทำพวก plyometric นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ด้วยเทคโนโลยีของ Float Ride Energy นะครับแล้วก็น้ำหนักที่มันเบาขึ้นมันทำให้รู้สึกเรา คล่องตัวมากขึ้น สบายใจที่จะกระโดดมากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่บิ๊กชอบ ส่วนสำคัญที่บิ๊กอยากจะ mention แล้วกันนะครับ ก็คือในเรื่องของการวิ่ง ถ้า lift เนี่ยอย่างที่บอกให้ สิบ เต็มไปเลย แต่ run นะครับ ถ้าบิ๊กจะบอกว่า บิ๊กเองก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพในการนักวิ่งเท่าไหร่ แต่มันใน WOD พอมันวิ่งเนี่ยมันก็จะรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้น ใช้คำว่าดีขึ้นนะครับ ถึงจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับสำหรับเป็นรองเท้าที่วิ่งในระยะทางไกลๆนะครับ แต่บิ๊กมองว่ามันคือรองเท้าที่ดีขึ้นมากที่เหมาะในการใช้ในวิ่งใน WOD นะครับ เอาว่าเต็มที่เลยนะครับวิ่งต่อเนื่องนะครับหนึ่งไมล์หรือ หนึ่งจุดหก กิโลเนี่ย กำลังโอเคเลย นะครับ หนึ่งจุดหก นี่กำลังโอเคเลย ไม่รู้ว่ามากกว่านี้จะเป็นยังไงไหม แต่บิ๊กเคยลองไป test ใน WOD ที่วิ่ง หนึ่งจุดหก กิโลหรือ หนึ่ง ไมล์แล้วเนี่ย happy มาก ไม่รู้สึกปวดเท้า ไม่รู้สึกว่ามันกระด้าง รู้สึกว่ามันเป็นการ support แรงแล้วเท้าเรามีแรงอยู่ ทั้งทั้งทั้งที่วิ่งประมาณ สองสาม รอบ ก็ยังรู้สึกว่า เออ ใช้ได้เลย ถ้าเทียบกับ เอ็กซ์ สาม แล้ว ทั้งทั้งที่ไอ้ midsole มันเป็นเหมือนเดิมนะ แต่รู้สึกว่าอันนั้นอ่ะจะ เหนื่อยกว่า รู้สึกลำบากกว่า อาจจะเป็นเพราะน้ำหนักแหละ น้ำหนักแล้วก็ตัว upper ที่ดีไซน์มาใหม่ มันทำให้รู้สึกกระชับเท้ามากขึ้นด้วยมั้งมันก็เลยทำให้เท้ากับรองเท้าเนี่ยมันคู่กันไปอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว เอ่อ run ก็คือหรือการวิ่งนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นนักวิ่งอยู่แล้วบิ๊กเชื่อว่าคุณจะต่อยอดกับรองเท้าตัวนี้ได้ดีมากๆนะครับ แล้วดังนั้นแล้วเนี่ยถ้า พูดถึงคุณภาพแล้วบิ๊กบอกเลยว่ารองเท้านี้เหมาะมากสำหรับต้นปีนี้เป็นรองเท้าต้นปีที่ ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีใครมาแซงได้นะครับ หลายหลายยี่ห้อออกมาบิ๊กมองว่ารองเท้าของตัว Reebok Nano X สี่ นี้ทำออกมาได้ดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น top three ของบิ๊กเลยในการที่อยากจะเลือกใช้ตอนนี้ถือว่าเป็นใส่ตลอดเลยแหละ เอาไว้ง่ายนะครับ เพราะว่า อย่างที่คุยไว้ตอนต้นคือมันเบา มันกระชับนะครับอ้อแล้วอย่าลืม การคุณสมบัติตรงนี้ถึงต่อให้มันเบานะครับ หรือ upper ตรงนี้พัฒนาแล้วเนี่ย การปีนเชือกก็ยังดีเหมือนเดิม ยังล็อกแน่นเหมือนเดิมนะครับ เชือกเก่าหรือเชือกใหม่ มันก็ยังคุณสมบัติล็อกดีเหมือนเดิมของตัวที่มันโฆษณาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่า รองเท้านี้ถ้า ใครอยากจะมีคู่เดียวจบในการออกกำลังกายในยิมนะครับ หรือแม้แต่เอาไปสูงสุดเลยครับ คือเอาไปแข่งขัน CrossFit นะครับบิ๊กก็ยังแนะนำว่ารองเท้านี้คือคุณควรจะต้องมีเอาไว้อยู่ใน list ในการที่จะต้องเอาไปใช้ในการแข่งขัน หรือเอาไว้ใน ออกกำลังกายนะครับ นี่คือรองเท้า Reebok Nano X สี่ ครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ในโอกาสต่อไปถ้ามีรองเท้าอะไรที่ดี หรือรองเท้าไหนที่บิ๊กสนใจก็จะมารีวิวให้เพิ่มนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการดู ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ไปแล้วครับ เจอกันครับ